คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีเสียงดังรบกวนการนอนของขี้หูท่าน ได้โปรดลดเสียงและใส่หูฟังเพื่อความสบายใจของแก้วหู ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปกัน
โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามี challenge ก็คือวันนี้เราจะเล่น MP40 ทั้งเกมนะครับ MP40 ทั้งเกมนะคนดู เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเกมนี้เราจะสามารถเอาตัวรอดได้หรือเปล่า Let's go โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในหน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคนดู เดี๋ยวเราจะหา MP40 นะ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะคนดู
ได้ปืนแล้ว
ยังไม่เจอปืนนะครับ ยังไม่เจอปืนเนาะครับ โอ้โห เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยสำหรับเราตลอดเลยนะ มันจะไม่เจอปืนดูดิ นี่ถ้าเจอคนนี้ โอ้โห เจอ AK เจอง่ายเนาะ AK เนี่ยฮะ พออยากเล่นก็ไม่เจอ ดู MP40 สิยังไม่เจอเลย ไม่เจอ วิ่งต่อหา MP40 นะคนดู ไม่เจอ ยังไม่เจอ ยังไม่เจอ นี่ปืนแล้ว โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ วิ่งหา MP40 ไปเรื่อยๆอ่ะจนกว่าจะเจอ พออยากเล่นก็ไม่เจอ ยังไม่เจออีก เอ้า ตอนนี้เราก็วิ่งมาสักพักแล้วนะ เราก็ยังไม่เจอ MP40 เลยนะ พออยากเล่นมันก็จะไม่เจอนะ คนดูใครเป็นปะนี่ไง เห็นไหม ไม่เจอเลย เมืองนี้ไม่มี MP40 เลยนะ พออยากเล่นก็ไม่เจอ พอไม่อยากเล่นดิเจอ 5-6 กระบอก โอ้โห โคตรเกินไปบางที ดูดิ ผิดหวังตลอดเลยอ่ะ ยังไม่เจอเลยนะ วิ่งไปเรื่อยๆแล้วดู วิ่งมาขนาดนี้ยังไม่เจอ หาปืนโคตรยาก ไปหาด้านบนก็ได้ ไม่ง้อหรอก มีคนอยู่ด้านบนหลังคานะ โอ้ย ก็ยังไม่เจอ ก็ไปทำอะไรด้านบนน่ะ มันสนุกอ่ะ มันอยู่ด้านบนน่ะ MP4 ก็แตกเลย โอ้โหยิง3นัด ปิดเลย โอ้โหเกือบตาย มาอีก มาอีกเหรอ เอาอีกเหรอ ยังไม่เจอ MP เลยนะฮะ อันนี้ปืนอะไรอะ MP ปะ ไม่เจอ MP เลย อยู่ด้านบนนะเราก็จะหาปืนเราต่อนะเราไม่สนใจนะคนดู โอ้ยยังไม่เจอเลย MP อยู่ไหน โอ้ยอยู่ไหน MP อยู่ไหน ยิงล่างทิ้ง ไม่เจอเลยนะคนดูเราก็จะไปแล้วนะเราไม่เอานะ เพราะว่ามันไม่เจอ MP40 นะ มีไม่มี อ๋อนี่ไงโอ้เจอละ มาได้ MP40 ละ อีกกระบอกนึงไหมขออีกสักกระบอกนึง ขออีกสักกระบอกนึงได้ไหมเสีย อีกสักกระบอกนึงได้ไหมอีกสักกระบอกนึงได้ไหมได้ไหมได้ไหม คือประตูวาร์ปดีกว่าคนดูขึ้นไปเล่นมันด้านบน เฮ้ยโอ้โหได้ละ โอเคคนดูตอนนี้เราก็ได้ MP40 2กระบอกแล้วนะ แต่เราก็ไปกัน ให้ใครเขาตั้งไอ้วอลตรงนี้นะโอ้โหคนเต็มเลย
วางประตูวาร์ปแล้ว
ดาวไปดิ
Triple kill.
ชอบนักหรอด้านบนเนี่ยฮะชอบนักหรอ ชอบนักใช่ไหมฮะ ชอบนักใช่ไหมอยู่ด้านบนเนี่ยฮะ เธอชอบนักใช่ไหมไอ้อยู่ด้านบนเนี่ยฮะ ไปหาอีก หาคนต่อ ต้องให้ขึ้นไปหา อยู่ไหนอีกตัวหนึ่ง หาอยู่ไหน ขอขี่ม้าหน่อยนะครับขอขี่ม้าหน่อยนะครับ นั่นเนี่ยไอ้พวกที่ชอบอยู่ด้านบน ฮะ ทำไมชอบอยู่ด้านบนล่ะน้องหือ ด้านล่างก็มีให้เล่นทำไมไม่เล่นฮะ ไปกันต่อแต่ขอซื้อกอก่อน เกาะซื้อเกาะก่อนนะครับคุณดู ไปต่อ เราไปกันต่อ4 คิวแล้ว มีคนไหมคนอยู่โอ้ยมีแต่ว่ามันยังไม่เห็นเรานะคนดู ดูโอ้โหลุ่มหมดไหม
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
สวยปั๊มยาก่อน หมดตี้โอ้โห มาดิมาดิ มาดิมาดิ MP40 2ก็บอกนะ รูดยาวๆอ่ะ มีอะไรมีอะไรอุ้ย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  ทิ้งเลย ไม่ถึงทิ้งอ่ะทิ้งยานะ ไปกันต่อไปกันต่อ คนเหลือ14คน หยิบเหรียญก่อน ปรับ โอเค ซื้อตาล่าไป
Hitless mission accepted.
อู้หูนอกวง อยู่ไหนอ่ะข้างนอกเลยเหรอ เขาไม่ได้อยู่ข้างนอกนี่หว่านี่มันอยู่ข้างๆเราเลย มันขึ้นไปบ้านแอลแล้วคนดู มันไปบ้านแอลมันไปบ้านแอล อ่ะ มันวิ่งเหรอ วิ่งหนีเรายาวเลยคนดูดูดิ วิ่งแบบไม่คิดชีวิต แต่เราก็ต้องขับรถแบบไม่คิดชีวิตเหมือนกัน เราจะขับรถไปเรื่อยๆนะเพราะว่าตอนนี้ EP เรายังไม่เต็มนะคนดูปืนเรายังเบาอย่างกระตดมดนะ เราก็จะขับไปเรื่อยๆนะคนดู อัดไปเรื่อยๆจนกว่าไอ้นี่จะเต็มนะ ข้างหน้ามีคนยิงกันข้างหน้ามีคนยิงกันเราจะเอารถชนเราจะเอารถชน โอ้ ดาวหนึ่ง โอ้ ดาวไหม
Rampage!
ปุ้ม
Team Wipeout.
ตายเลย ไม่ได้ทำอะไรเลย ไปต่อคนดู ชนอย่างเดียวแล้วคันนี้มันก็โกงดีนะ ไปต่อไปต่อ มี ไอตัวนี้มันเหลี่ยมดีไอตัวนี้มันเหลี่ยมดี โอ้โหรูดหมด อีกนัดหนึ่ง
Killing spree!
รูดอย่างมัน เขาบอกนี้เลยว่ารูดอย่างมัน มันเป็น challenge ที่มันจริงๆนะคนดู เป็น challenge ที่มันจริงๆรูดอย่างเดียวอ่ะรูดจนหมดเลยเหมือนรูดตังเลยอ่ะ <laughs> เอาไปกันต่อนะคนดูตอนนี้เราก็ได้มา9 kill แล้วนะเอ้ยมี ให้แมงมุมกัดไป นี่แน่นี่แน่
Killing spree!
โอ้เจ็บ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  ยิงเราจากไหนเนี่ยมันเจ็บจังอะโอ้มาละ อ๋อมันอยู่ด้านบนโอ้โหอีนี่ ได้เลย ในเมื่อสกิดต่อมเสือ อยู่ด้านหน้าเรานะคนดู เฮ้ยโอ้โหไม่ทันเปลี่ยนปืนโอ้โหไม่ทันโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับการเล่น Challenge MP40 ทั้งเกม2กระบอกนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับ Let's go bye bye.